ห้องเรียนคณิตศาสตร์น่ารู้กับคุณครูแม่มน
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับพี่มนต์อีกแล้วนะคะ ในภาคเรียนที่สองนะลูก เอ๊ะเป็นวิชาอะไรเด็กๆจำได้ไหม คณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ วันนี้พี่มนต์จะพาการนับเพิ่มมาฝากเด็กๆนะ แต่พี่มนต์จะไม่บอกก่อนว่าการนับเพิ่ม ครั้งละเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องไปท่องคำคล้องจองจำนวนกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเด็กๆต้องอ่านคำคล้องจองก่อนนะคะ พร้อมแล้วยังคะ อ่านตามพี่มนต์เลยนะลูก คำคล้องจองนับเลขหนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก สามสี่ดูให้ดี ห้าหกส่องกระจก เจ็ดแปดถือปืนแฝด ปั้งปั้งปั้ง เก้าสิบ กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ยพี่มนต์มีท่าทางมาฝากด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวทำตามพี่มนต์เลยนะคะ หนึ่งสองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก สามสี่ดูให้ดี ห้าหกส่องกระจก เจ็ดแปดถือปืนแฝด ปั้งปั้งปั้ง เก้าสิบ กินกล้วยดิบ ปวดท้องร้องโอ้ยเป็นยังไงคะคำคล้องจองหนึ่งถึงสิบนะคะอย่าลืมนะเด็กๆกลับไปท่องแล้วก็ใส่ท่าทางประกอบด้วยนะคะ เอาละคราวนี้เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะเดี๋ยวพี่มนต์จะให้ไปช่วยกันนับเลขก่อนนะคะ อ่านับเลข การนับเพิ่มครั้งละหนึ่งนะคะ เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเดี๋ยวนับพร้อมกับพี่มนต์เลยนะคะ เริ่มเลยค่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ สามสิบ สามสิบและสามสิบอะไรนะคะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เอ๊ะ สี่สิบและสี่สิบอะไรจ๊ะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เอ๊ะ ห้าสิบแล้วห้าสิบเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เอ๊ะ เมื่อกี้เด็กๆก็นับเพิ่มครั้งละหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดจนถึงหกสิบนะคะ ต่อมา เมื่อเด็กๆนับเพิ่มครั้งละหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบแล้วนะคะ คราวนี้ วิมลจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกนับเพิ่มครั้งละหนึ่งนะคะ ห้าตัวเลยนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เอาละมาเริ่มตัวที่หนึ่งกันเลย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เอ๊ะ ต่อไป ยี่สิบห้า แล้ว ยี่สิบ อะไรคะลูก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอ๊ะ สามสิบ แล้ว สามสิบ อะไรนะเด็กๆ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า เอ๊ะ สามสิบห้า และ สามสิบ อะไรคะเด็กๆ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เอ๊ะ สี่สิบ และ สี่สิบ อะไรนะเด็กๆ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เอ๊ะ สี่สิบห้า และ สี่สิบ อะไรนะ สี่สิบ หก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เอ๊ะ ห้าสิบ แล้ว ห้าสิบ อะไรจ๊ะเด็กๆ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า แล้ว ห้าสิบ อะไรจ๊ะเด็กๆ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เอาละคราวนี้เมื่อกี้พี่มนต์บอกแล้วให้เด็กๆช่วยกันนับเพิ่มครั้งละหนึ่งนะคะ ครั้งละหนึ่ง เพราะฉะนั้นจำนวนจะเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง หกสิบ เลยนะคะ เอาละคราวนี้ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนับจำนวน เพิ่มนะคะ เพิ่มครั้งละหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง หกสิบ แล้ว เดี๋ยวพี่มนต์มีแบบฝึกให้เด็กๆทำนะคะ สองหน้าวันนี้นะเขาขอฝากแบบฝึกสองหน้านะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือ แบบเรียนเลขคณิตขึ้นมานะคะแล้วก็หยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง นะคะอ่าการบ้านวันนี้ หนังสือแบบเรียนคณิตศาสตร์เล่มสี่นะคะซึ่งเป็นสีม่วงนะคะภาคเรียนที่สองนะคะให้เด็กๆทำสองหน้ามีหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้านะคะ เรามาเริ่มหน้าที่แปดกันเลยนะคะเด็กๆนะคะ หน้าที่แปดเนี่ย ก็บอกว่า ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพจำนวนเท่ากับตัวหนังสือที่กำหนดให้นะคะตัวที่หนึ่ง คำตัวที่หนึ่งตัวหนังสือสิบนะคะเป็นสิบตัวหนังสือนะคะสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะสออีบอสิบนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะต้องระบายปลา สิบตัวเท่านั้นนะคะ ระบายสิบตัวเท่านั้นเด็กๆต้องนับนะคะ เด็กๆระบายตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดตัวที่เก้าแล้วก็ตัวที่สิบนะคะแค่สิบตัวเท่านั้นต่อไปข้อที่สองนะคะอ่านว่าสิบห้านะคะสะกดพร้อมๆกันเลยสออีบอสิบหออาหาไม่โทห้าสิบห้านะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องระบายปลา ปลาดาวนะคะปลาดาวสิบห้าตัวเท่านั้นนะคะอย่าลืมลูกระบายไปแล้วก็นับไปนะคะให้ครบสิบห้าตัวเท่านั้นต่อไปข้อที่สามนะคะสิบเอ็ดสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะสออีบอสิบอเอดอเอ็ดสิบ เอ็ดต่อไป ข้อต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่สิบสอง สะกดพร้อมๆกันเลยนะคะสออีบอสิบสอองอสองสิบสองเด็กๆจะต้องระบาย ปูสิบสองตัวนะคะอย่าลืมลูกต้องนับด้วยนะคะ ต่อไป ข้อต่อไป เจ็ดนะคะเจ็ดสะกดพร้อมๆกันจอเอกดอเจ็ดนะคะเจ็ดเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องระบายปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเจ็ดตัวนะคะอย่าลืมนะเด็กๆต้องนับแล้วก็ระบายให้สวยงามด้วยนะคะต่อไปข้อต่อไปยี่สิบนะคะสะกดพร้อมๆกันยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบยี่สิบนะคะระบายเจ้ากุ้งนะคะยี่สิบตัวเลยนะคะ อ่าต่อไปข้อต่อไปข้อสุดท้ายสิบหก สออีบอสิบหอหกกหกสิบหกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆระบายเจ้าหอยนะคะระบายเจ้าหอยเนี่ยสิบหกตัวนะคะเด็กๆระบายแล้วก็ต้องนับด้วยนะคะลูก แล้วระบายให้สวยงามนะคะ ต่อไป หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่เก้านะคะหน้าที่เก้า เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านจำนวนนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะนับเพิ่มทีละหนึ่งเท่านั้นเด็กๆสังเกตดูนะคะมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมวงกลมเล็กๆรวมกันเป็นสิบวงนะคะเขาเรียกว่าหนึ่งพวงนะคะหนึ่งพวงก็คือหนึ่งสิบนะคะหนึ่งสิบต่อไปพวงที่สองนะคะก็เป็นสองพวง นะคะแต่ละพวงเนี่ยมีจำนวนวงกลมสิบวงนะคะลูกก็เรียกว่าหนึ่งพวงนะคะ สองพวงก็สองสิบนะคะแล้วก็มีวงกลมเล็กๆหนึ่งวงก็เรียกว่าหนึ่งนะคะหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยเพราะฉะนั้นเขาอ่านว่าสองสิบกับหนึ่งหน่วยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้อ่านเลขอาราบิกด้วยนะเลขไทยด้วยแล้วก็เลขตัวหนังสือด้วยแล้วก็เด็กๆต้องสะกดด้วยนะคะตัวอย่างเช่นยี่สิบเอ็ดอาราบิกยี่สิบเอ็ดไทยแล้วก็ยี่สิบเอ็ดตัวหนังสือสะกดด้วยนะคะเด็กต้องฝึกอ่านเยอะๆเลยนะคะจะได้เป็นคนเก่งนะคะ เอาล่ะเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ทำแบบฝึกไปสองหน้านะคะหน้าที่แปดหน้าที่เก้าเพราะฉะนั้นหน้าที่แปดเนี่ยเด็กๆจะต้องระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็หน้าที่เก้าเด็กๆก็ต้องอ่านนะคะลูกอ่านการนับเพิ่มครั้งละหนึ่งด้วยนะคะฝึกอ่านเด็กๆจะได้เก่งแล้วก็อย่าลืมเมื่อทำเสร็จแล้วส่งมาในไลน์กลุ่มห้องให้คุณครูตรวจให้นะคะลูก โอเคไหมคะถ้าโอเคแล้วเมื่อกี้เด็กๆก็ได้ทำแบบฝึกแล้วแล้วก็เด็กๆก็ตั้งใจเรียนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเล่นเกมนะคะมีเกมโดมิโนจำนวนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะมาดูกันนะคะข้อที่หนึ่งเป็นเกมอะไรเอ่ยนะคะมีรถหนึ่งคันเพราะฉะนั้นรถหนึ่งคันเนี่ยแทนจำนวนเลขอะไรเอ่ยนะคะ อ่ามีเลขหนึ่งกับเลขสองเลขอะไรถูกต้องคะเลขหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยลดแทน ค่าด้วยเลขหนึ่งนะคะต่อไปมาดูอันที่สองกันเลยนะคะ อันที่สองอ่านับเจ้าเรือใบด้วยนับพร้อมคุณครูเลยหนึ่ง สองมีเรือใบสองลำ อ่ามีเลขอะไรนะเลขสองกับเลขสามสรุปว่าเรือใบแทนค่าด้วยเลขสองต่อไปข้อที่สามนะคะลูกข้อที่สามมานับพร้อมๆกันเลยนะเอ๊ะเป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆอ่าเป็นหัวรถจักรใช่ไหม หัวรถจักรหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นแทนค่าด้วยเลขอะไรคะเด็กๆอ่า เลขอะไรเอ่ยเลขสามหรือเลขสี่นะ อ่าเลขสามใช่ไหม ต่อไปข้อต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวมานับพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆโอ้เป็นรถบัสนะคะ รถบัสคันที่หนึ่ง คันที่สอง คันที่สาม คันที่สี่นะคะ เพราะฉะนั้นรถบัสสี่คันแทนค่าด้วยเลขอะไรนะเด็กๆ มาแล้วตัวที่หนึ่งเลขอะไรคะเด็กๆ เลขสี่ใช่ไหม ต่อไปเลขตัวที่สองเลขอะไรคะ เลขห้าใช่ไหม สรุปว่ารถบัสสี่คันแทนค่าด้วยเลขสี่ใช่ไหมลูก เอาล่ะต่อไป ก็ต่อไปเลย อ่ามีรถมอเตอร์ไซค์นับพร้อมๆกับพี่มนต์เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ารถมอเตอร์ไซค์ห้าคันแทนค่าด้วยเลขอะไรนะ มาแล้วเลขสี่ใช่ไหมลูก เลขห้าใช่ไหมอ่าเลขห้าคือเลขที่ถูกต้องเลยนะคะ <coughs> มอเตอร์ไซค์ห้าคันแทนค่าด้วยเลขห้า เอาล่ะเมื่อกี้ คุณครูให้รางวัลเด็กๆแล้วนะคะ เมื่อกี้เด็กๆตั้งใจเรียนใช่ไหม คุณครูก็ให้เล่นเกมโดมิโนแล้วนะคะ ต่อมาก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอฝากเรื่องคุณธรรมแปดบัญญัติด้วยนะคะ เดี๋ยวให้มาช่วยกันท่องนิดนึงนะคะลูก เอาละมาเริ่มข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ท่องพร้อมพี่มนต์เลยนะคะ หนึ่งไม่เบียดเบียนรังแก สองไม่เสแสร้ง สามไม่โลภ สี่ไม่เห่อเหิม ต่อไปข้อที่ห้าเลยนะคะ ห้าไม่ทรนงอวดโอ้ หกไม่เกียจคร้าน เจ็ดไม่โทษหรือโกรธ แปดไม่รังแก อ่าที่สำคัญคือเด็กๆท่องแล้วแต่ละข้อนั้นเด็กๆต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ โอเคไหมคะ สัญญานะคะว่าเด็กๆจะต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ แล้วปฏิบัติให้ติดเป็นนิสัยเลยนะคะ เด็กก็จะกลายเป็นเด็กดีนะคะ ต่อมาด้วยความรักและห่วงใยจากคุณครูนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเนี่ยปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ ได้มีสุขภาพนะคะที่แข็งแรงและก็ ไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด นะคะ สิบเก้า นะคะ โอเค เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยปฏิบัติพร้อมกับพี่มนต์เลยนะคะ อ่าข้อที่หนึ่ง ฝ่ามือ ถูฝ่ามือนะคะ ถูถูเยอะๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ฝ่ามือ ถูหลังมือตามซอกนะคะ ตามซอกนิ้วลูกถูเยอะๆเลยนะคะ ฝ่ามือ ถูหลังมือ ต่อไปข้อที่สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้วอ่าถูไปถูขึ้นถูลงนะคะ ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้วต่อไปข้อที่สี่เลยนะคะลูกอ่ามาดูข้อที่สี่เลยนะคะข้อที่สี่ ฝ่ามือขัดหลังนิ้วมือ ฝ่ามือขัดหลังนิ้วมือนะคะถูเยอะๆเลยนะคะต่อไป ข้อที่ห้าเลยนะคะลูก ถูนิ้วโป้งหมุนไปมาเลยนะคะลูกถูนิ้วโป้งเปลี่ยนสลับเลยนะคะสองข้างเลยซ้ายขวานะคะถูถูถูเยอะๆเลยนะคะต่อไป ข้อที่หกนะคะ ขัดฝ่ามือด้วยนิ้วมือนิ้วขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้วสลับเลยนะคะลูกสองข้างซ้ายฝาเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ถูรอบข้อมือหมุนเลยลูกหมุนหมุนหมุนซ้ายฝาหมุนหมุนเลยแล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะข้างซ้ายข้างฝาถูเยอะๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนี้คุณครูขอให้ลูกๆนำไปปฏิบัติด้วยนะคะคุณครูเชื่อเลยว่าเด็กๆปฏิบัติได้นะคะ เพื่ออะไรคะลูกเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะเพื่อให้รอดพ้นจากอะไรนะ จากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะแล้วเด็กๆก็จะได้มาเจอคุณครูเร็วๆเลยนะคะลูกเอาล่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย